สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้าสารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆครับมาเช็คเครื่อง เลื่อยยนต์นะครับ รุ่น วาย ดี ขีดสามแปดครับ สามแปดก็คือรหัสเครื่องสามพันแปดนะครับ โทรมครับสภาพโทรมมากๆครับของเครื่องว่า มีมีคนยืมไปใช้แล้วก็กลับมาสภาพแบบนี้นะครับ สภาพไส้กรองอากาศเห็นไหมครับ สกปรก อ๋อจะไปรอดไหมเนาะครับ มีแต่สุดยอดมานะครับ ตัวโชค ตัวดึงโชคก็ไม่มีนะครับเอาเชือกดึงไว้แรงอัดดี ไฟดีครับ ก็มาล้างคาบูก็ น่าจะติดได้แหละครับ ถ้าเครื่องไม่มีปัญหา นะครับ พวกแหวนลูกสูบไม่มีปัญหานะครับเคยใช้เอ่อเคยทำงานอยู่ไม่มีการน็อก ไม่มีลูกสูบติดแหวนตายนะครับ เนี่ยถ้าซีลครับซีลคอไม่รั่ว ซีลคอก็สำคัญนะครับถ้าซีลรั่วก็ ไม่ติดนะครับติดยาก ถึงติดก็ติดยากนะครับถ้าซีลคอรั่ว มันจุดอ่อนของ เครื่องเลื่อยนี่ครับถ้าซีลคอรั่วมันจะ ทำให้ติดยากนะครับ ครับเดี๋ยวเช็คดูแรงอัดก่อน แรงอัดก็พอใช้ได้อยู่นะ ดูหัวเทียน หัวเทียนใหม่เลยครับแล้วก็เปลี่ยนมาใหม่ๆแต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ติดนะครับ เจ้าของเครื่องน่าจะเปลี่ยนหัวเทียนแล้วครับเปลี่ยนแล้วก็เครื่องยังไม่ติดนะครับ ก็เลยเอามาหาช่าง เช็คดูไฟก่อนนะครับสวิตช์ โอเคครับสวิตช์ขึ้นบนนะครับเปิด อ่าคือไม่เห็นไฟแล้วครับ เดี๋ยว เอาเข้าที่มันมืดหน่อยครับ ผมพยายามเพ่งใกล้ๆนะครับ หัวเทียนก็ดูใหม่ๆครับเดี๋ยวลองหัวเทียนหัวใหม่ด้วยครับ ครับหัวเทียนใหม่ แกะ แกะซองนะครับไม่ใช่แกะกล่องแกะซอง ถ้าหัวเทียนในไม่ออกอีก ก็ต้องไปเช็คดูคอยนะครับ ไม่มีครับไฟไม่มีสรุปไฟไม่มี ไฟไม่มีครับดึง ดึงหมดวันก็ไม่ติดนะครับถ้าไฟไม่มี คอยน่าจะสกปรกครับเพราะว่าดูลักษณะคอย มันมีแต่ไอ้ ไอ้ ดินนะครับ ดินไป ไปปิดไอ้ตัวขามันนะครับที่เป็นเป็นแม่เหล็กเป็นขาเป็นไอ้เป็นไอ้ที่เป็นขานะครับไม่ใช่เป็นแม่เหล็กเป็นขา ตัวจานไฟก็ ก็ไม่ค่อยสกปรกแล้วครับ
สวัสดีครับช่างเบิร์ด
นี่ครับอาจารย์ นี่ครับดูสภาพคอยนะครับ มีแต่ดินเต็มเลยครับ แล้วผมไปล้างคอยมันแล้วครับ เดี๋ยวก็จะล้างไอ้ จานไฟ แล้วก็จะเช็คดูไฟก่อนนะครับก่อนที่จะทำอย่างอื่นครับให้แน่ใจก่อนว่าคอย ไม่เสียนะครับคอยจ่ายไฟได้นะครับ ถ้าไฟมาเดี๋ยวค่อยถอดไอ้จานไฟดูซีล เช็คให้มันหมดเป็นอ่า เป็นอ่าเป็น step step ไปนะครับ โอเคนะครับลองเช็ดดูหัวเทียนนะครับ ทำความสะอาดคอยแล้วนะครับคอยกับ กับจานไฟ อ่าโอเคครับไฟมาแล้วครับ โอเคไฟมาครับ ก็จะถอดดูซีลนะครับ ครับไอ้ น็อตยึดจานไฟนะครับเบอร์สิบสามนะครับ เดี๋ยวครับผมเป่าดูดีครับ ถ้ามีน้ำมันซึมๆออกมาก็จะได้เปลี่ยนนะครับ อืมก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่รั่วแล้วครับโอเคสรุปว่าไม่รั่วนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันก็แห้งอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูทางนี้ครับ ทางไอ้ จานคัดนี่นะครับจานคัดนี่ก็มีซีลอีกตัวนะครับ ทางนี้ก็ ความร้อนมากกับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้มัน เป็นสีกับ ไอ้ตัวชามคัดนะครับเกิดความร้อน ฝั่งนี้ก็มีสิทธิ์รั่วมากกว่าฝั่งนู้นนะครับ ครับประแจผมทำไว้แล้วครับเอาประแจบล็อก เบอร์สามสิบนะครับ มาผ่าร่อง ให้มันเข้ากับตัว ตัวก้านของผ้าคัดตัวนี้นะครับ ตัวคัดไฟนี่เป็นไอ้เกลียวซ้ายนะครับ หมายความว่าเวลาจะเข้า บนเข้าซ้ายออกขวานะครับ ครับออกไปครับ ที่นี่จะเป็นไอ้ เฟือง เฟืองไปขับปั๊มไอ้น้ำมันรอเลี้ยงโซ่นะครับ ถ้าเกลียวตัวนี้สึกนะครับ สึกแล้วนะครับ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ถ้ามันสึกปั๊มมันจะไม่ไม่สามารถจะไปขับปั๊มไอ้ ปั๊มน้ำมันเครื่องได้นะครับปั๊มไอ้น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงโซ่นะครับ เราจะมีแหวนอยู่ตัวนะครับแหวนรอง รองหัวเพลาตรงนี้นะครับ เอาสายน้ำมันออกกันนะครับตัวนี้เป็นสายน้ำมันออกไปหา ออกมานี่นะครับจะมาเลี้ยงโซ่ เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ครับดูสภาพซีล เดี๋ยวผมมาลมเป่าครับดูเช็คดูได้ดีนะครับ ถ้ามันรั่วมันซึมก็จะได้เปลี่ยน สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ